สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวมังกร ลัคนามังกร แล้วก็ราศีมังกรนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ดวงประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวมังกรในเดือนนี้บ้าง แต่ก่อนอื่นแม่หมอขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่หนึ่งค่ะ คือช่องของแม่หมอเนี่ยก็จะมีน้ำหอมกลิ่นกุหลาบนะคะ สามกลิ่นค่ะ กุหลาบแดงกุหลาบขาว แล้วก็กุหลาบชมพูนะคะ เป็นกลิ่นที่ ความหอมนะคะ ระดับพรีเมียมมากๆเลยค่ะนะคะ หอมละมุนติดทนนานค่ะ มีทั้งขนาดเป็น สามกลิ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ขายยกเซตนะคะ แล้วก็เป็นแบบขนาด สามสิบมิลลิลิตร ด้วยค่ะ ความหอมระดับพรีเมียมเลย แม่หมอรับประกันนะคะ ใครที่สนใจแม่หมอจะแปะรายละเอียดไว้ที่คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ใครที่นะคะ ใครที่นอนไม่หลับ ใครที่นอนหลับยาก อยากได้กลิ่นน้ำหอมที่บำบัดนะคะ ฉีดปลอกหมอน ฉีดผ้าม่าน หรือฉีดที่ตัวเราก็ได้เช่นกันค่ะ กลิ่น ไม้กฤษณานะคะ หอมละมุนอ่อนๆ แล้วก็สะอาดมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจก็รายละเอียดแม่หมอจะแปะไว้ที่คอมเมนต์ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าในเดือนพฤษภาคมนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวมังกรบ้าง ขอดูพลังงานของเพื่อนๆชาวมังกรก่อนนะคะ พลังงานของคุณได้ไพ่สองไม้เท้า The Sun นะคะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงอยู่นะ แล้วน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆด้วยค่ะ หนึ่งถ้วย แล้วก็หกเหรียญนะคะ พลังงานของความโชคดี คือจริงๆต้องบอกว่าดวงของคุณเนี่ยเปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ The Sun ขึ้นมานะคะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่คุณจะได้รับนั่นก็คือ เป็นในเรื่องของความสุขนะ หนึ่งถ้วยก็คือความสุข เอ่อ หรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะ คุณอาจจะได้โยกย้ายไปอยู่บ้านใหม่ สถานที่ใหม่ๆ ที่มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม ก็เป็นไปได้เหมือนกัน คือมีเกณฑ์ได้โยกย้ายนะ เก เกณฑ์โยกย้ายไปอยู่ในสถานที่ใหม่ๆ ย้ายงานก็ได้อะใครที่อย่างสองไม้เท้าเนี่ยขึ้นมานะคะ ใครที่เหมือนบางทีเนี่ยเรามีสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ เช่นเอออยากจะไปทำงานต่างประเทศ อยากย้ายไปอยู่ที่นู่นที่นี่ หรือที่ใดก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นความสุขของคุณนะคะ มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณมอง คุณมองสถานที่นี้ มองสิ่งนี้ มานานแล้ว มันคือความฝันของคุณมันอาจจะอยู่ไกลเกินไปนะเมื่ออดีตที่ผ่านมา แต่ตอนนี้สิ่งนี้มันจะไม่ไกลเกินไปสำหรับคุณแล้วนะ เพราะว่าไพ่เดอะซันขึ้นมาบอกว่าดวงของคุณเปิดความโชคดี โอกาสดีๆ โชคลาภ โชคลาภก็ได้นะ โชคลาภหรือชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Temperance คือการเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ปรับสมดุลที่ดีกว่า อยู่ในจุดสมดุลที่ดีกว่าของชีวิตนะคะความสุขความอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าเมื่อ Temperance ขึ้นมากันหนึ่งถ้วยบอกได้เลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเนี่ยจะพบแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะมากขึ้นกว่าเดิมได้เจอกับสถานที่ดีๆได้เจอกับพื้นที่ดีๆได้เจอกับสิ่งที่ดีๆในชีวิตรอคุณอยู่เป็นแหล่งอาหารนะคะที่อุดมสมบูรณ์เป็นสถานที่ทำงานที่ดีเป็นบ้านใหม่เป็นสถานที่อยู่ใหม่ๆที่คือต้องบอกว่า ความสุขนั่นเองค่ะนะคะไพ่หกเหรียญช่วงนี้นะคะถ้าเป็นไปได้ถ้าถ้าคุณมีความเชื่อในการในการทำบุญในการทำทานในการโปรดสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะคะช่วงนี้ไปทำบุญช่วงนี้ไปทำบุญทำทานปล่อยนกปล่อยปลาอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วสบายใจช่วยเหลือสรรพสัตว์อะไรแบบนี้ค่ะก็น่าจะเป็นการเสริมนะคะการเสริมบุญการเสริมบารมีการเสริมโชคเสริมลาภเสริมให้ดวงของคุณเนี่ยสว่างไสวพบเจอกับสิ่งที่ดีๆด้วยบางคนเนี่ยมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่ทางไกลก็ได้เหมือนกันนะคะอันนี้คือดวงของคุณค่ะอ่ะ ทีนี้เราไปดูกันนะคะว่า ในเดือนพฤษภาคมนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวมังกรบ้าง ไพ่ขึ้นมาดีขนาดนี้ทุกอย่างต้องดีงามแน่นอนค่ะ หกดาบนะคะ ห้าถ้วยค่ะ สามดาบ แล้วก็อัศวินไม้นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ The Fool มองว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่จริงๆนะเพื่อนๆชาวมังกรคือต้องบอกว่า บางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องของ คือจริงๆเราจะมองว่าเป็นในเรื่องของความรักก็ได้นะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นในเรื่องของคือสิ่งที่ทำให้คุณ ทุกข์ใจอะ พลังงานที่ทำให้คุณทุกข์ใจมากๆแล้วคุณก็ใช้เวลากับสิ่งที่คุณทุกข์ใจเนี่ยสามดาบเนี่ยทุกข์ใจเจ็บปวดใจเนี่ยเนาะ คือเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะแต่ว่าหมอมองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนกับครอบครัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเหมือนกันที่ทำงานก็ได้นะรู้สึกว่าอืมต้องเปลี่ยนรู้สึกว่าอดทนนะอดทนเนี่ยมาสักระยะเวลาหนึ่งละหกดาบ เวลาเนี่ยมันตอบคุณได้แล้วล่ะในตอนนี้นะคะว่าคุณควรจะอยู่หรือคุณควรจะไปจากตรงจุดนี้ แล้วคุณก็ตัดสินใจได้ว่าคุณควรที่จะไป อยู่ไปก็ อยู่ไปก็ไม่มีความสุข อยู่ไปก็ไร้ค่า อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับคุณ ไม่ต้องไปเสียใจ ไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์คือทำดีที่สุดแล้วนะทำดีที่สุดแล้วในจุดตรงนี้ ถึงเวลาที่จะต้องเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นชีวิตของคุณพลังงานของคุณเนี่ยก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆ ฟ้าหลังฝนของเพื่อนๆชาวมังกร การเริ่มต้นใหม่ของคุณนั้นในตอนนี้นะคะ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณอาจจะมองไปข้างหน้า แล้วคุณก็ยังไม่รู้หรอกนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ไพ่ออกมายืนยันว่าพลังงานของคุณเนี่ยดีมากๆ ถ้าสมมติว่าตอนนี้คุณได้ ตัดสินใจนะคะ ที่จะออกมาตรงจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุข ช่วงนี้ก็พลังงานของคุณนะคะ ก็ไปทำบุญไปทำทานบ้างอะไรบ้าง ให้ไปปล่อยนะคะ ให้ปลดปล่อยตัวเองเนี่ย ให้รู้สึกถึงความสบายใจ เหมือนกับมันเป็นมันเป็นความเชื่อเนอะว่าถ้าเราได้ไปทำบุญ ถ้าเราไป ทำทานแล้วเราได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเนี่ย มันก็จะรู้สึกเบารู้สึกเหมือนกับปลดปล่อยพลังงานที่มันอึดอัดมานานเก็บกดมานานเนี่ยนะคะ ก็คือปล่อยให้มันหมดไป การเริ่มต้นใหม่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เอาเป็นว่าถ้าคุณไม่รู้ว่า วันข้างหน้าของคุณจะเป็นยังไง ก็ขอให้ดูคุณดูไพ่ห้าใบนี้ นะ เป็นเดอะซันสำหรับคุณเลยนะ ชาวมังกร มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณอีกคะในเดือนพฤษภาคม อะไรที่ไม่ใช่ของเราก็ปล่อยไปนะคะแปดเหรียญ สองเหรียญ สี่ไม้เท้า อืม ไพ่ขึ้นสวยนะ อู้ หนึ่งเหรียญก็มานะคะ หนึ่งเหรียญก็มา แล้วก็เจ็ดเหรียญค่ะ เอ่อ สิ่งที่จะมาทดแทนความเจ็บปวด เอ่อ ความล้มเหลวในชีวิตอะไรบางอย่างที่คุณพยายามมาเนี่ยนะคะ คือต้องบอกเลยว่า เป็นในเรื่องของการเงินการทองการเริ่มต้นชีวิตใหม่สิ่งใหม่ๆเลยนะคะ มันคืออย่างแปดเหรียญเนี่ยก็คือเงินทอง ไม่รู้แหละว่าชีวิตใหม่ของคุณการโยกย้ายของคุณการเปลี่ยนแปลงคุณจะไปอยู่ในจุดไหน จุดที่คุณวางเอาไว้ จุดที่คุณได้เล็งเอาไว้หรือวางแผนเอาไว้นั้น มันสามารถที่จะสร้างเงินสร้างทองให้คุณได้นะ เงินทองอ่าเป็นว่าแปดเหรียญเนี่ยเงินทองไหลมาเทมานะคะ ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง บางทีเนี่ยเราได้ปลดล็อกนะ เราได้ปลดล็อกความทุกข์ เราได้ปลดล็อกความเศร้าออกไปจากใจ บางทีเนี่ย เอ่อ เราอยู่ในสถานการณ์ที่เจ็บปวด เศร้าเสียใจ บางทีมันมีผลกับเรื่องการเงินการทอง มีผลกับในเรื่องของการงานการใช้ชีวิต บางทีมันทำให้เราเศร้า มันทำให้เรารู้สึกซึมเศร้าแบบนี้ค่ะ มันก็พาชีวิตเนี่ยไปแบบ ไม่มีชีวิตชีวา ขาดแรงบันดาลใจ ขาดแรงกระตุ้น แต่หลังจากที่คุณ ตัดสินใจที่จะโยกย้ายออกไปจากตรงจุดนี้แล้วนะคะ คุณทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง โอ้โห การเงินการทองก็ดีเหมือนคุณย้ายบ้านใหม่อะ คุณอยู่บ้านหลังเนี้ยไม่ดีเลย มีแต่เรื่องทุกข์ใจโดนเอารัดเอาเปรียบ หรือใดๆก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ดีอะ พอคุณย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ใช่ไหม อันนี้นะ อ่ะ คุณย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ หรือบางทีความรักก็เหมือนกันนะคะ สมมติว่าคุณอยู่คุณอดทนกับคนเนี้ยมานานแล้ว คือรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วมีแต่ความเจ็บปวด แล้วคุณก็เอาตัวเองออกมานะคะอ่าเอาตัวเองออกมา แล้วไปอยู่ในสถานที่ใหม่ๆ ไปเจอคนใหม่ๆ อะไรแบบนี้ค่ะ กลายเป็นว่าชีวิตคุณดีขึ้น การเงินการทองคุณดี ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะ สองเหรียญนะคะ มันเหมือนกับดวงของคุณเนี่ยนะ ตรงกับไพ่เดอะซันด้วย พอดวงเปิดปุ๊บ สิ่งดีๆมันเข้ามาในชีวิตมากมายนะ การเงินการทอง โอ้โห แบบเหมือนเหมือนกับ infinity อะ หลั่งไหลมาดึงดูดมาดึงดูดมา แล้วเผลอๆถ้าเป็นในเรื่องราวของความรักนะ อาจจะได้เจอคนรักใหม่ ได้เต-ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ที่ดีงามด้วย หรืออีกกรณีนึงนะคะ คุณอาจจะได้ทำงานใหม่สถานที่ใหม่ๆสี่ไม้เท้า คือการเริ่มต้นที่ดี ได้เจอคนที่แบบว่า เออ อ่า สังคม สังคมยินดีต้อนรับคุณ เป็นแบบที่คุณต้องการ ความคิดเหมือนกัน ไอเดียเหมือนกัน อะไรก็แล้วแต่ คือมันเป็นอะไรที่คุณจะต้องเฉลิมฉลองให้กับชีวิตของคุณ บางครั้งคุณอาจจะทำธุรกิจใหม่ อาจจะเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองเลย ก็จะได้ลูกค้าที่ดี ได้หุ้นส่วนที่ดีเข้ามาในชีวิต คือมันดีงามอะนะคะ แล้วดวงของคุณเนี่ย หนึ่งเหรียญเนี่ย มีเกณฑ์มีโชคมีลาภใหญ่ด้วยนะ ชาวมังกรจริงนะ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะ เสี่ยงเสี่ยงทิ้งไว้ลอตเตอรี่สักใบสองใบสามใบก็ซื้อไว้เถอะนะ ไม่คงไม่เหลือบากกว่าแรงของคุณหรอก เพราะว่านี่คือโอกาสดี นี่คือโชคลาภ นี่คือแบบ คือเรียกว่าเดอะซันมากับหนึ่งเหรียญเนี่ย คนดวงดีอะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงทุกอย่างพลิกผันไปหมดเลยนะคะ เจ็ดเหรียญหมายถึงทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง ทำอะไรก็เจริญงอกงาม มันเหมือนกับ อ่า มันเหมือนกับที่ใหม่ๆของคุณตรงเนี้ย นะคะ การเริ่มต้นใหม่ๆของคุณตรงเนี้ย ทำอะไรก็แต่มันจะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ ก่อนหน้านี้ทำอะไรก็ล้มเหลวหมด อาจจะเงินที่ได้มาก็ไม่เคยเหลือเก็บเลยนะคะ ความรักก็มีแต่ปัญหา นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งก็บอกแล้วว่าคุณเองเนี่ยอาจจะอดทนมาแล้วก็รู้สึกว่าเออฉันก็ทำดีที่สุดแล้ว แต่หลังจากนี้นะ เงินที่ไม่เคยเหลือเก็บ คุณก็จะมีเงินเหลือเก็บเนี่ย มันมีเงินเข้ามาเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้ อันนี้แม่หมออ่านตามไพ่นะ คุณก็ดูหน้าไพ่ตามไปด้วย แม่หมอก็ไม่ได้มานั่งอวยคุณแบบว่าโอ้โหอวยยศซะจนแบบว่าเวอร์วังอลังการ แต่ถามว่าหนึ่งเหรียญมันคือโชคลาภจริงๆนะ มันคือโชคลาภ มันคือการเงินการทอง บางครั้งก็อาจจะได้มาจากการเสี่ยง อ่า ฟุกๆ แต่บางทีก็อาจจะหมายความว่า เฮ้ย คุณมีเงินเก็บก้อนใหญ่จากการเปลี่ยนแปลงจากการโยกย้ายของคุณ จาก เอ่อ เหมือนกับฟ้าหลังฝนของคุณนะ โอ้โห ชีวิตใหม่มันเบิกบานอะไรขนาดนี้ แบบว่ามีความสุขเวอร์วังอลังการคุณดูสินะคะ โอ้โห สุดยอดจริงๆค่ะชาวมังกร คุณได้ชีวิตใหม่เลยละนะ บางทีก็อะ อะไรที่มันไปต่อไม่ได้ อะไรที่มันต้องวางไว้ก็วาง แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่เนาะ ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวมังกรบ้างคะ ไพ่นางฟ้านะในเดือนพฤษภาคมค่ะ ดูสัญญาณนะคะ บางทีเนี่ยการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ การโยกย้ายตรงนี้ หรือสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย บางครั้งคุณต้องดูสัญญาณว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี้ย อ่า มันมีความสุขดีอยู่แล้วหรือยัง ถ้า ถ้าพลังงานของ เอ่อ ถ้าพลังงานของคุณบอก บอกกับตัวเองว่า ควรที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตได้แล้ว สิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วว่ามันคือเรื่องอะไรนะ คือต้องบอกว่าแม่หมอเจาะจงไม่ได้หรอกว่ามันเป็นเรื่องอะไรเลยเนี่ย เพราะว่าเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังเนี่ยเนาะ มันก็อาจจะมีเรื่องที่ทำให้รบกวนหัวใจ เรื่องผิดหวัง เรื่องของความอดทนเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะ เรื่องการงาน เรื่องการเงิน เรื่องกิจการ เรื่องความรัก คือมันมีหลายๆเรื่อง ซึ่งมองว่า ถ้าคุณถามใจของของคุณบอกว่าคุณมีความสุขที่จะอยู่ตรงจุดนี้ไหม ถ้าสัญญาณในตัวของคุณบอกว่าคุณไม่ไหวแล้ว นั่นแหละคือสัญญาณบ่งบอกว่านั่นคุณกำลังต้องเปลี่ยนแปลงยกย้ายหรือ อ่า ทำอะไรบางอย่างให้ตัวเองไปสู่ในจุดที่ดีกว่า ดูสัญญาณในใจของคุณนะคะ อ่า เมื่อเราดูสัญญาณในใจของเราแล้วเนี่ย ลองคิดทบทวน บางครั้งเนี่ยแม่หมอบอกเลยว่าถ้า เป็นในเรื่องของความรักเนี่ย มันค่อนข้างที่จะยาก นะ มันค่อนข้างที่จะยากที่เราจะกล้าก้าวออกไปจากจุดนั้น เพราะบางทีมันมีความกลัวไง The Fool เนี่ยนะ ไพ่ The Fool เนี่ยมันยังมีความกลัวว่าถ้าเราก้าวออกจากตรงจุดนี้ไปเนี่ย ชีวิตของเราจะเป็นยังไง มันก็ไม่แปลก เราอาจจะต้องห่วงตัวเองนะ อาจจะต้องห่วงตัวเอง แต่ถ้าคุณทบทวนเนาะ ถ้าคุณทบทวนสิ่งที่ผ่านมา คุณทบทวนจริงๆ คุณมีสติจริงๆ ในการทบทวนว่าเออชีวิตของคุณเป็นอย่างไรบ้างเนี่ย แล้วคุณก็ต้องถามตัวเองว่าคุณจะกลับ ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆหรอ คุณจะยังคงอยู่ตรงนี้กับสิ่งเดิมๆจริงๆหรอ ลองทบทวนตัวเองดีๆนะ จากตรงจุดนี้นะคะ เพราะว่าการก้าวออกไปจากตรงนี้ มันคือ The Sun คือการเปลี่ยนแปลงที่จะพาคุณเนี่ยไปพบกับความสุขเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณทบทวนได้แล้ว คุณบอกกับตัวเองว่า โอ้โห ถ้าฉันต้องกลับไปอยู่ตรงจุดเดิม ฉันต้อง คือไม่รู้สิ มันคือคำตอบของคุณว่าคุณจะบอกตัวเองว่ายังไงว่า ถ้าคุณ กลับไปอยู่ในจุดเดิมซ้ำๆ ถ้าคุณตอบตัวเองได้ ก็ขอให้คุณ let's go นะ ขอให้คุณ ก้าวไปข้างหน้า ไปเติบโต ไปพบกับความสุข ไปพบกับความมั่งคั่ง ไปพบกับชีวิตใหม่ นี่คือสิ่งที่ไพ่นางฟ้าให้คุณพิจารณาดูก็แล้วกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ